สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องของพันธุกรรมค่ะ ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คืออธิบายความแตกต่างของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและไมโอซิสนั่นเองค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราเรียนกันไปแล้วว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสคืออะไร มีขั้นตอนมีกระบวนการอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ มาดูซิว่ามันจะแตกต่างจากการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิม การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสกันก่อนนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ เป็นการแบ่งตัวของเซลล์ร่างกายของเรานะคะ เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนเซลล์หรือทดแทนเซลล์ที่ตายลงไปนะคะ เพื่อการเจริญเติบโตแล้วก็ยังเป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ด้วยเนาะ แต่ทีเนี้ยนะคะ การแบ่งตัวแบบนี้จะพบว่าจากเซลล์เดิมหรือเซลล์แม่หนึ่งเซลล์นะคะ จะเกิดเซลล์ใหม่เกิดขึ้นเป็นสองเซลล์นะคะ และมันจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาเลยเรียกมันว่าวัฏจักรของเซลล์นั่นเองนะคะ นี่คือความหมายของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสซึ่งมีอยู่ ห้า ขั้นตอนที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสกันค่ะ นี่คือการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ นักเรียนอาจจะเห็นว่าขั้นตอนมันเยอะกว่าไมโทซิสใช่ค่ะ มันเยอะกว่านะคะ เพราะว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยนะคะ มันคือการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ไหมคะ นี่คือความแตกต่างแรกของระหว่างไมโทซิสกับไมโอซิสนะคะ ไมโทซิสเนี่ยเป็นเซลล์ร่างกายเนาะ แต่ทีเนี้ยไมโอซิสนะคะ มันแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ โดยการแบ่งนิวเคลียสเนี่ยมันจะลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่ง จะได้เซลล์ลูกจำนวน สี่ เซลล์ นะคะ จากเมื่อกี้นะคะไมโทซิสเนี่ยโครโมโซมจะไม่ลดลง แล้วเซลล์ลูกได้แค่สองเซลล์นะคะ แต่ไมโอซิสเนี่ยมันจะได้เซลล์ลูกจำนวนสี่เซลล์นะคะ แต่เซลล์ลูกแต่ละเซลล์เนี่ยก็จะมีโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง จากมันจะสอดคล้องไปกับเรื่องของโครโมโซมที่คุณครูสอนไปแล้ว นะคะว่าโครโมโซมมันแบ่งออกเป็นสองประเภทถูกไหมลูกเป็นโครโมโซมร่างกายกับโครโมโซมเพศใช่ไหมคะทีนี้โครโมโซมร่างกายมันก็จะมีโครโมโซมอยู่สี่สิบหกแท่งแต่โครโมโซมเพศจะมีโครโมโซมอยู่แค่ยี่สิบสามแท่งเห็นไหมคะมันเกิดขึ้นจากกระบวนการแบ่งเซลล์เนี่ยแหละเลยทำให้โครโมโซมเพศมีอยู่แค่ยี่สิบสามแท่งนั่นเองนะคะทีเนี้ยการแบ่งแบบไมโอซิสทำไมคุณครูถึงบอกว่ามันซับซ้อนมากกว่าเพราะมันมีการแบ่งต่อเนื่องกันสองรอบนะคะคือไมโอซิสหนึ่งและไมโอซิสสองและเมื่อแบ่งนิวเคลียสเสร็จแล้วมันยังมีกระบวนการแบ่ง ไซโทพลาซึมต่อไปอีกนะคะซึ่งกระบวนการแบ่งไซโทพลาซึมมันก็จะคล้ายๆกับไมโอซิสนั่นแหละเออไมโทซิสนั่นแหละนะคะนี่เรามาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ และในผู้หญิงนะคะไม ไมโอซิสเนาะจะเกิดที่รังไข่นะคะส่วนผู้ชายก็เกิดที่อัณฑะนั่นเองนะคะได้อสุจิหนึ่งอ่าได้อสุจิสี่ตัวนะคะเซลล์หนึ่งนะเซลล์หนึ่งเมื่อมีการแบ่งจะได้อสุจิสี่ตัวนะคะแต่ผู้หญิงเนี่ยจะได้ไข่แค่หนึ่งใบเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยก็คือได้มีไข่น้อยกว่าอสุจิผู้ชายนั่นเองเนาะเมื่อมีการแบ่งเซลล์เสร็จสิ้นแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหนึ่งนะคะเป็นยังไงแล้วมีขั้นตอนอะไรบ้างซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหนึ่งนะคะมีอยู่ทั้งหมดห้าขั้นตอนนะคะชื่อของขั้นตอนห้าขั้นตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหนึ่งนะคะจะเหมือนกันกับไมโทซิสเลยมีห้าขั้นตอนเหมือนกันนะคะชื่อของห้าขั้นตอนเนี่ยเรียกเหมือนกันแล้วลักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นกระบวนการที่มันเกิดขึ้นจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะจะมีข้อแตกต่างเพียงเล็กน้อยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ระยะที่หนึ่งค่ะก็คือระยะ interphase หนึ่งนะคะระยะ interphase หนึ่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เป็นระยะเตรียมตัวก่อนนะคะก่อนเริ่มแบ่งนิวเคลียสและไซโทพลาซึมมีการสังเคราะห์สารต่างๆเช่นเดิมนะคะมีการจำลอง ดี เอ็น เอ ทำให้โครโมโซมจากเดิมเนี่ยมีหนึ่งโครมาทิดกลายเป็นสองโครมาทิดยึดติดกันด้วยเซนโทรเมียร์อันเนี้ยเหมือนกันกับขั้นตอนของไมโทซิสเลยนะคะเหมือนกันเลยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะส่วน ระยะต่อไปค่ะก็คือระยะ โปรเฟสนั่นเองนะคะระยะโปรเฟสหนึ่งนะคะก็คือระยะที่มีการแลกเปลี่ยนส่วนของโครโมโซมคู่ที่เหมือนกันนะคะโครโมโซมคู่ที่เหมือนกันเราเรียกว่า homologous chromosome จำได้ไหมเราเรียนกันไปแล้วนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ต่างจากไมโทซิสคือมันเกิดการไขว้กันของโครมาทิดนะคะ เกิดการไขว้กันเนี่ยเห็นไหมคะ โครโมโซมหนึ่งคู่ โครโมโซมหนึ่งคู่ มันมาเรียงอยู่ใกล้กันอยู่กันเป็นคู่แบบนี้เรียกว่า homologous นะคะ คู่เหมือนกัน แต่โครมาทิดเนี่ย มันเกิดการไขว้กันนะคะ เรียกว่า crossing over นะคะ กระบวนการไขว้กันของโครมาทิดเนี่ยเขาเรียกว่า crossing over นะคะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมนะคะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรม แล้วก็จะ กระบวนการอื่นๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับไมโทซิสเลยนะคะ ก็คือเซนทริโอนะคะสร้างเส้นใยสปินเดิลแล้วแยกตัวออกมากึ่งกลางเซลล์เหมือนเดิมนะคะ ระยะที่สามค่ะ ก็คือระยะเมตาเฟสหนึ่งนะคะ ระยะเมตาเฟสหนึ่งเนี่ย เส้นใยสปินเดิลจะยึดเกาะ homologous นะคะ ก็คือยึดเซนโทรเมียร์เหมือนเดิมนะคะ ยึดเซนโทรเมียร์เหมือนเดิม เมื่อเซนโทรโซมที่สร้างเส้นใยสปินเดิลนะคะ จะดึงให้โครโมโซมมาเรียงตัวเป็นคู่ตรงกลางบริเวณกึ่งกลางเซลล์ อันนี้เหมือนกันกับขั้นตอนที่สามของไมโทซิสเลยนะคะ เราเจอข้อแตกต่างข้อที่หนึ่งแล้วก็คืออยู่ในระยะที่สองนะคะ ระยะที่สองของไมโทซิสเนี่ยจะไม่มีการ crossing over หรือการไขว้กันของโครมาทิดนะคะ แต่ของไมโอซิสจะเกิดการไขว้กันในระยะที่สองหรือระยะโปรเฟสนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะระยะที่สี่ค่ะ ระยะที่สี่เรียกว่า anaphase หนึ่งนะคะ ระยะ anaphase หนึ่งก็คือ homologous chromosome จะแยกตัวออกจากกันไปคนละข้างของเซลล์นะคะ ก็คือเส้นใยสปินเดิลเนี่ยมันหดตัวนะคะ มันก็เลยดึง โครโมโซมเนี่ยออกไปนะคะ แต่เนื่องจากว่าโครโมโซมเราเนี่ยมันเป็นการ crossing over นะคะ มันมีการไขว้กันของโครมาทิดเห็นไหมคะ นี่คือการไขว้กันแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมกัน ดังนั้นแต่ละเซลล์ที่แยกไปจึงมีโครโมโซมที่มีสองโครมาทิดเหมือนเดิมนะคะ จากของไมโทซิสที่แยกไปแล้วมีแค่หนึ่งโครมาทิด แต่อันเนี้ยแยกไปก็จะมีสองโครมาทิดนะคะ ต่อไปค่ะเข้าสู่ระยะที่ห้าก็คือระยะ เทโลเฟสหนึ่งนั่นเองนะคะ เทโลเฟสหนึ่งเมื่อโครโมโซมแยกออกเป็นสองกลุ่มที่ขั้วเซลล์แล้วนะคะ จะหยุดการเคลื่อนที่เส้นใยสปินเดิลก็จะสลายไปนะคะ มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสล้อมรอบโครโมโซมและนิวคลีโอลัสปรากฏขึ้นนะคะ เหมือนกันกับไมโทซิสแต่ต่างกันตรงที่โครโมโซมจะลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ จะลดลงครึ่งหนึ่งจากปกติมี สี่สิบหก แท่ง มันจะเหลือแค่ ยี่สิบสาม แท่ง เมื่อมันแยกอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี ยี่สิบสาม แท่ง ฝั่งนี้ก็จะมี ยี่สิบสาม แท่งนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเข้าสู่กระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส สอง ก็คือขั้นตอนที่สองของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนั่นเองนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนั่นเองนะคะ มีอยู่ สี่ ขั้นตอน เราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส สอง นะคะ ระยะแรกเขาเรียกว่าระยะ โปรเฟส นะคะ ระยะ โปรเฟส นะคะ ก็คือ เห็นนิวเคลียสชัดนะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสยังไม่สลายตัว นี่คือเซลล์สองเซลล์ที่ถูกแบ่งออกมาจากไมโอซิส หนึ่ง นะคะ ไมโอซิส หนึ่ง แบ่งออกมาจะได้แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะเกิดการแบ่งแบบไซโทพลาซึม แล้วก็เข้าสู่ระยะ ไมโอซิส สอง นั่นเองนะคะ ระยะไมโอซิส สอง ก็คือนิวคลีโอลัสสลายตัวไปนะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสยังไม่สลายเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เซนโทรโซม เซนโทรโซมนะคะ อยู่ในไซโทพลาซึม เริ่มมีการสร้างเส้นใยสปินเดิลขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พอจบปุ๊บขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะไมโอซิสหนึ่งไปแล้วนะคะ จบระยะที่ห้าของไมโอซิสหนึ่ง มันจะเริ่มสร้างเส้นใยสปินเดิลขึ้นอีกรอบของเซลล์ที่ ที่ได้ออกมาแล้วนะคะ มันจะเข้าสู่ระยะที่สองของไมโอซิส สอง ก็คือระยะ เมตาเฟส สอง นะคะ ระยะเมตาเฟส สอง ก็คือเหมือนเดิมค่ะ เส้นใยสปินเดิลก็จะยึดที่บริเวณเซนโทรเมียร์นะคะ ยึดบริเวณเซนโทรเมียร์ เมื่อเซนโทรโซมเคลื่อนที่จะดึงให้โครโมโซมมาเรียงตัวเป็นคู่นะคะ บริเวณกึ่งกลางเซลล์นั่นเองนะคะ เส้นใยสปินเดิลยึดเกาะที่เซนโทรเมียร์ของสองฝั่งเห็นไหมคะ เซนโทรเมียร์ของสองฝั่งแล้วขั้นตอนต่อไปนักเรียนเดาได้เลยนะคะว่าเส้นใยสปินเดิลมันจะ หดตัวนะคะ แล้วดึงโครมาทิดออกไป เห็นไหมคะ ดึงโครมาทิดออกไปอยู่กันคนละขั้วเซลล์ออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ทีเนี้ยโครมาทิดจะมีเพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ จะมีเพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้น แต่เป็นโครมาทิดที่มีสารพันธุกรรมอยู่สองชนิดในหนึ่งเส้นนะคะ อยู่หนึ่งเส้น ระยะนี้เขาเรียกว่าระยะ แอนาเฟส สอง นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ มันก็จะเข้าสู่ระยะสุดท้ายของไมโอซิส สอง นั่นคือระยะ เทโลเฟส สอง นั่นเองนะคะ เทโลเฟส สอง ก็คือเมื่อโครโมโซมแยกออกมาเป็นสองกลุ่มที่ขั้วเซลล์เสร็จแล้วนะคะ มันจะหยุดค่ะ แล้วก็สร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ นี่คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมา ล้อมรอบโครโมโซมนะคะ และนิวคลีโอลัสก็จะปรากฏขึ้นนะคะ นิวคลีโอลัสปรากฏขึ้น เส้นใยสปินเดิลก็จะสลายไปนะคะ แล้วก็โครมาทิดจะคลายตัว แล้วก็ยืดออกมาเป็นเส้นบางๆ เหมือนกันกับขั้นตอนของไมโทซิสในระยะสุดท้ายเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นเส้นบางๆ แล้วก็จะได้เป็นสี่เซลล์แบบนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนของ ต่อไปก็คือเป็นการแบ่งไซโทพลาซึมนะคะ หลังจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสทูเรียบร้อย เซลล์จะมีการแบ่งไซโทพลาซึมนะคะ ได้เซลล์ลูกจำนวน สี่ เซลล์ โดยแต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้นนะคะ เซลล์ตั้งต้นเนี่ยก็คือมี สี่สิบหก ถูกไหมคะ มันก็จะได้ครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้น นะคะ ก็คือได้แค่ ยี่สิบสาม แท่งนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆให้นักเรียนนะคะ ดูเพิ่มความเข้าใจว่านักเรียน มีความเข้าใจในเนื้อหาที่คุณครูสอนมามากน้อยแค่ไหนนะคะ วิดีโอนี้ก็จะเป็นตัวเสริมความเข้าใจนะคะ นักเรียนตั้งใจดูนะ หลังจากดูจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะดูจบไปแล้วนักเรียนได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะทีเนี้ยนะคะเรามาดูนะคะข้อแตกต่างของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสกับไมโอซิสนะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะเรามาดูกันทีละข้อเปรียบเทียบกันเลยนะคะไมโอซิสทูอ่าไมไมโทซิสนะคะเป็นการแบ่งเซลล์ของเซลล์ร่างกายส่วนไมโอซิสนะคะก็เป็นการแบ่งเซลล์ของเซลล์สืบพันธุ์นั่นเองนะคะข้อที่สองค่ะข้อแตกต่างข้อที่สองก็คือไมโทซิสเนี่ยเมื่อแบ่งเซลล์เสร็จแล้วจากหนึ่งเซลล์จะแบ่งได้สองเซลล์นะคะส่วนไมโอซิสจะแบ่งเซลล์ได้สี่เซลล์นั่นเองค่ะข้อที่สามนะคะมีการแบ่งนิวเคลียสเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะส่วนไมโอซิสก็คือมีการแบ่งสองครั้งนะคะก็คือไมโอซิสหนึ่งกับไมโอซิสสองนั่นเองนะคะข้อที่สี่ค่ะ เซลล์ใหม่นะคะมีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมนะคะเท่ากับเซลล์แม่เซลล์แม่เท่ากับเซลล์ลูกเนี่ยจะมีโครโมโซมเท่าเท่ากับเซลล์แม่นะคะแต่ไมโอซิสเนี่ยเซลล์ใหม่จะมีจำนวนโครโมโซมลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียวนะคะส่วนข้อสุดท้ายค่ะเซลล์ใหม่เนี่ยสามารถเจริญต่อไปได้อีกนะคะก็คือมีการ แบ่งเซลล์ต่อไปเรื่อยๆได้อีกเลยนะคะเพราะเป็นการแบ่งเซลล์แบบร่างกายเนาะเพิ่มการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะมันก็จะสามารถเจริญต่อไปได้เรื่อยๆแต่ ของไมโอซิสเนี่ยนะคะเซลล์ใหม่หรือเซลล์ลูกเนี่ย เจริญไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการผสมพันธุ์ก็จะตายลงไปนะคะถ้าเป็นผู้หญิงถ้าไม่ได้รับการผสมพันธุ์ก็จะฝ่อออกมาเป็นประจำเดือนหลังจากมีการแบ่งเซลล์เสร็จแล้วนะคะมันก็จะฝังตัวเพราะมันเกิดการแบ่งเซลล์ในมดลูกถูกไหมคะในรังไข่นะคะมันมันแบ่งเซลล์ในรังไข่ถ้าไม่ได้รับการผสมพันธุ์รังไข่นั้นนะคะเซลล์นั้นเนี่ยก็จะฝ่อแล้วก็ออกมาเป็นประจำเดือนของผู้ชายก็จะสลายไปนะคะก็จะตายไปเป็นไงกันบ้างนะคะหลังจากที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะทั้งการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและไมโอซิสนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจนะคะแล้วก็พยายามทำความเข้าใจคุณครูเชื่อว่ามันเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้ยากแล้วก็สนุกนะคะไม่ได้ยากเกินความ พยายามของนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว นักเรียนสามารถที่จะทบทวนนะคะทบทวนด้วยตนเองได้นะคะสัปดาห์นี้วิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ